ค่ะ
ตามหัวไหม
ยุงกัดไหมคะ
นิดหน่อยลูก
ไม่ไม่
นิดหน่อย
ไม่เหลือ
เราไม่ถามเพื่อนเลยเรา อันนี้คือเลิกงานแล้วมาเลยอะ ไม่ทำงาน ไม่ทำงาน โดดเรียนมา อ่ะหนูไม่ทำงานแล้วหนู
ทำงานเถอะ
เอ้าไอ้เหี้ย
เป็นไงมั่งได้เต้นมูเตลูลูก
เบอร์รูป โอ้เบอร์รูปเลยโอ้โห
เนย
จ๋า
ได้เต้นมูเตลูสนุกเปล่า
สนุกหนูซ้อม ซ้อมสองวัน
อื
รับผ้าวันหนึ่งแล้วก็เต้นกับพี่แดนเซอร์อีกวัน
ม
ใช่เลยต่อ
น้องน้องน้องหนูถามน้องว่าน้องอายุเท่าไหร่
อืม อ่า
ห่างกับหนูเป็นสิบกว่าปีอะน้องที่เต้นกับเราอะน้องที่แบบ
ถึงเหรอลูก
อะไรนะคะ
ถึงเหรอ
ถึงสิบกว่าปีเลยค่ะพี่ค่ะ
แค่สิบกว่าปีก็สิบสี่สิบห้านะ
เขาเขาแค่สิบสี่สิบห้าเองนะ
ใช่ค่ะพี่เต้น
โอ
พี่เนยสาม
้
พี่เนยสามขวดเลยนะ
พี่เออช้ำ แม่ยังไม่กินซีรีแลกอยู่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยขอบคุณที่มานะ
แล้ว
ลืมหนูยังลืมหนูยัง
ไม่ได้ลืม
ลืมแล้วอ่ะลืมนี่มีคนลืมแล้วอ่ะ
ถ้าลืมถ้าลืมก็คงไม่มาหรอก
ไม่ได้เจอนานไม่ได้เจอนาน
ใกล้จะวันที่เก้าแล้วนะ
ก่อนวันที่เก้ามีงานอีกเปล่า
วันที่เก้านี้มีอะไรบ้างนะ
ก่อนวันที่เก้ามีงานอีกเปล่า
มีงานจ้างวันที่เก้า
มีทุกงาน
อืม
จ้าง
งานจ้าง ไปด้วย
จ้างตัวเองใช่ปะ
จ้างตัวเอง
อืม
มีใครเทหนูหรือยัง
ไม่ไม่เท
ใครเทหนูหรือยัง
มันมีแต่
ไม่
ได้จัด
คนกดบัตรไม่ได้
เทกันที่เก้าไง
จัดสรรเวลากันดีๆ ถ้าใครแบบ ถ้าใครแบบเอ๊ะอยากมีเชียร์ก็จัดสรรเวลาได้
วันที่เก้าต้องมากี่โมงอ่ะ วันที่เก้าต้องมากี่โมง
เปิดบ่ายสาม
เออไป
แต่ว่า แต่ก่อนหน้านั้นมันมีกิจกรรมถ่ายถ่ายรูปด้วยนะ
อ้าวถ่ายรูปก่อนเหรอไม่ใช่
โฟไม่ไม่มีตู้ photo booth
ไอตู้
อ๋อ
แล้วก็วันนี้ไปสุ่ม ไปสุ่มคนที่จะได้ ได้ทำอะไรวะ
ได้แหละ
ถ่ายรูป
ได้ถ่ายรูปคู่กับหนูไปสุ่มมาแล้ว กดสุ่มเอง อยากรู้ว่าใครได้บ้าง
ประกาศเลยได้ไหมล่ะ
ไม่รู้
ประกาศยังอ่ะ
ประกาศเลยได้ไหม
เดี๋ยวเขาทำคลิปก่อนเดี๋ยวเขาทำคลิป เขาต้องคุยอะไรกันบ้างนะเวลาเขามายืนกันตรงเนี้ย
โอ้ยหลายอย่าง
เขาใส่เขาเขา
ไอ้บ้า
เฮ้ยดี
ไม่เขาบอกให้พี่เนยเดินไป
มีอะไรอยากถามหนูไหม
อยากให้เดินลงมาเหมือนกัน
มีใครอยากถามอะไรหนูปะครับผม อะไรนะคะ บัตรอะไรนะ บัตรหลายใบ ค่ะ
ไงลงมาทางนี้
ให้หนูพูดได้เลยเหรอ
อืม
ถ้าวันนี้ที่หนูไปฟังมา แต่ว่าเดี๋ยวเขาน่าจะ run repeat จากที่หนูไปฟังตอนนี้มา กลัวพูดไม่ครบอ่ะ ก็คือจะเดินขึ้นมารับ ถ่ายรูปก่อน แล้วก็รับโปสเตอร์ เริ่มจาก สองพันเก้า ปุ๊บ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  แล้วก็จากนั้น สองพันเก้า ลงไปนั่ง เพื่อเขาอยากให้ take time ได้อยู่กับน้องนานๆบนเวทีให้น้องแบบเห็นน้องบนเวที อันนี้เขาอธิบายให้หนูฟังหลักการ แล้วก็เป็น สองพันสอง ขึ้นมารับโปสเตอร์ แล้วก็ลงไปนั่งจากนั้นการ high touch จะเริ่มจาก แบบข้างหลังขึ้นมาเพราะว่าสลับกัน
อ่าอ่า
คนที่นั่ง สองพันเก้า สองพันสอง อะไรก็จะนั่งได้เห็นน้องอยู่บนเวทีอยู่เลยแบบได้อยู่กันนานๆอะไรแต่ว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกแบบรีบกลับบ้านเลยก็ลองแจ้งพี่เขาได้นะคะ แต่ว่าถ้าส่วนของถ่ายรูปคิดว่าเขาน่าจะให้ น่าจะสวัสดีจ้า คิดว่าน่าจะถ่ายหลังจาก ทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วคนที่ได้อะคนที่ได้ถ่ายคู่กับหนูก็จะ section หลัง คนอื่นก็จะกลับบ้านได้เลย
เนยเอาเอากล้องใหญ่เข้าได้เปล่า
วิอันนี้
ไปถามมาเลย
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 คือที่หนูคิดอะกล้องกล้องใหญ่อะมันก็จะยกบัง ไม่ได้ปะเพราะว่าคนที่เขาดูมันจะบัง
ผมไม่ต้องยก
มันเป็น slope นะลูก มันเหมือนมันเหมือนโรงหนังอะ
ใช่แต่ว่าต่อให้ยกมันก็จะ แต่เดี๋ยวลองไปถามเขาก่อน ว่าได้ไหม ทำไมอะอยากถ่ายที่บ้านเหรอ
เฮ้ยแต่เสาสองพันสองไม่ สองพันสอง
ทำไมอ่ะ
เสาหน้า
วันนี้เหมือนมาแถลงข่าว
อืมเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดสอง
สงกรานต์จะไปเที่ยวไหนเปล่า
สงกรานต์สงกรานต์วันเกิดแม่ก็เลยว่าจะไปพักผ่อนกับที่บ้าน หลังจากหลังจากงานวันเกิดตัวเอง ก็จะเป็นวันเกิดแม่
ไปไปต่างประเทศเปล่า
ไม่ประเทศไทย
ไปด้วยได้ไหม
ไปด้วยเหรอ ไม่ได้
รู้อยู่แล้ว เออต้องบอก
งอนเหรองอนเหรอ
ง้อดิ
ตายไง
อุ้ยข้างหลัง
ไม่ง้อเลยไม่ง้อ